ามสวัสดีค่ะ วันนี้เอยจะมาทำอะไรคะ
ยูแกะกล่องอีกแล้วค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้มีอะไรบ้างคะ
กล่องเล่นแบบตุ๊กตา
ค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย
ตุ๊กตามีแคร์แบร์ไว้ระวังตรงนี้เลยค่ะ
ค่ะ มีสีอะไรคะหมีแคร์แบร์สีอะไรคะ สีชมพู
ฟู
ค่ะ แล้วในกล่องมีอะไรอีกคะ
เอาอะ อะไร สีฟ้าเอาหวาน
ค่ะหมีแคร์แบร์สีฟ้าค่ะ
อันนี้ได้หรอเอาหวาน
ค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ
ไอ้แบบเสียงมา
อันนี้มีเสียงไหมคะ
แบบเสียงมันไม่มีเสียง
ไม่มีเสียงค่ะ อันนี้สีอะไรคะหมีแคร์แบร์สีอะไรคะ
สีเอาล่ะ สี สีฟ้า
สีฟ้า
ถอดกระบองออกใน
อันนี้คือตัวอะไรคะลูก
อัน อันบ็อก อัน
unbox ตุ๊กตา
อันบ็อกตุ๊กตา
ค่ะ อันนี้เป็นตุ๊กตาอะไรเอ่ยนางฟ้า
บีบเลยด้วยเนี่ย
ค่ะ อ่า อันต่อไปอะไรคะ
เอาล่ะ
อันต่อไปคืออะไรเอ่ย
กระเป๋า
อ่า กระเป๋าอันนี้ทำยังไงคะลูก
ไว้มันเปิดก็เอาไปใส่
ใส่อะไรได้บ้างเอ่ย
ท่อจับ
ใส่สร้อย
ท่อจับอัน
แหวน
แหวนจับท่อจับแหวน
ค่ะ โอเค
นม
อันนี้มาใส่สร้อยกับแหวนแล้วก็ขวดนมนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหมีแคร์แบร์ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปเป็นอะไรคะ
แว่นตาค่ะไว้วางตรงนี้เลย
แว่นตานี้ทำยังไงคะ แว่นตาเขาใส่กันยังไงคะลูก อ่าเอยทำให้ดูหน่อยสิคะ ใส่ยังไงเอ่ย อ่า อ๋อ แว่นตาอันนี้เขาใส่แบบนี้เหรอคะ
แบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้
อ่า ใช่ไหม อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาฮิตใส่แบบนี้กันเหรอคะ ไหนยิ้มสิ ยิ้มสิ อ๋อ ใส่อย่างนี้ โอเค สวยไหมคะ
สวยมันก็เอาเอาแว่นตาไปขึ้นลิฟต์
โอเค เอาแว่นตาไว้ใส่ขึ้นลิฟต์เหรอคะ
ไว้ใส่ขึ้นลิฟต์ค่ะ
ทำไมต้องเอาแว่นตาไว้ใส่ขึ้นลิฟต์ล่ะคะ
ไว้ใส่ขึ้นลิฟต์
อ๋อ แสบตาเหรอคะ
เจ็บตา
อ่า
เอ้ย ไปดูหมูกล้วยเด้อ นั่นมัน
อ่า แล้วอันนี้อะไรคะ
อันอันบ็อก ไอ้จอยคุณแม่
อันนี้คือสตีฟค่ะ
สตีฟ มันก็จะอาอาปาก อาเหรอ อาเวนอาเธอ
อ่า ต่อไปมีอะไรอีกคะ
อาวะ อาเธอ อาดอยจ้าเธอ
อ่า มีอะไรอีกคะลูก อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
กระเป๋า น่ารักมากๆเลยค่ะ
ค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ
วางตรงนี้เลย
อ่า วางตรงนี้เล
เอาเว้ย
ย อ่า อีกอันนึงคืออะไรคะ
เก็ตอี้หวี
คิตตี้หวีไว้หวีผมใช่ไหมคะ
หวีมันอยู่ข้างในได้ด้วย
ค่ะ ไหนขอดูคิตตี้หน่อยค่ะ เป็นยังไงคะ อ่า เอาออกอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า ไหนแม่คุณแม่ดูซิ อ๋อ แล้วก็หวีผม โอเคค่ะ หมดหรือยังคะ unbox เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
รอ รอในนี้
อ๋อ โอเค เดี๋ยววันอื่นเอิงเอยจะมา unbox ให้ดูนะคะ วันนี้จะมีแค่นี้ค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บด้วยค่ะ จุ๊บ สวัสดีค่ะ
จะไปเลยอยู่ในนี้นะ